สวัสดี คือแต่ว่าทำไมเราถึงมาอัดคลิปนี้ เพราะว่าคลิปนี้เพื่อนที่เวบอกขอมาว่า ให้ผมบึ้มหมู่บ้านให้ดู ใช่ คำขอมันเป็นจริงเพื่อนนี่ไง มา มาเลย นี่ไงบึ้มหมู่บ้าน นี่ชิบหายนี่ไง จัดบึ้มหมู่บ้านเลย เยี่ยม นี่แหละข้าวเลยแวววิกินโอ้ มันฟักเกอร์มานี่ดิ นี่ไง ไอ้ ใหญ่ไหมว้าวเฮ้ย เดี๋ยวกูว่าไม่ใช่แล้วเดี๋ยว รังโจรมึงอยู่ไอ้เหี้ย แล้วมึงอยู่ตรงนี้แล้วมึง มึงตั้งใกล้หมู่บ้านนี่นะมึงบ้าแล้วกูบึ้มมึงทิ้งไว้นะกับไอ้ชิบหายเอ้ยกองกองกอง กองกองกองโอ้กันละมาซากกูไม่เอาไอ้ บึ้มแม่งนี่เลย มึงวางรังโจรใกล้หมู่บ้านไอ้เย็ดแค่หรือไอ้คนนี้ที่อยู่ในหมู่บ้านมันมันไม่แตกตื่นกันไงวะ รวมถึงไอ้เหี้ยไตลินด้วย เอ้ยไปบึ้มทุกชั้นเลยแล้วกันเนี่ยตรงเนี้ยต้องเน้นเยอะ บึ้มหมู่บ้าน บึ้มรังโจรด้วย บึ้มรังโจรเนี่ยอะแถมไปด้วยเพื่อนอะแถมให้เนี่ยบึ้มรังโจรด้วยรังโจรอยู่ใกล้นี้เลยแล้วมันเสือกมีด้วยนะนั่นไงเจ้าของบ้านฮันแน่วะดิเพื่อนบ้านมันจะได้กลายเป็นเศษเหล็กนี่ มันไม่ได้จากเหล็กไม่ใช่เหรอฮันแน่ บึ้มแม่งเลยนี่แหละของแท้ ทีเนี้ยกูจะเอาไปส่วนหนึ่งที่แบบ นี่ตรงนี้แหละต้องจัดเยอะ นี่ไง ฮัลโหลเพื่อน ท่านนี่หาเข้าบ้านมึงใช่ไหม ฮันแน่มองหน้ามองหน้าหาพ่อหาแม่มึงเลยซ่าได้เล่นอืม นี่ขังแม่งใต้ ที เอ็น ที เลย เนี่ยบ้านเนี่ยบ้านมึงน่าจะเป็นเศษเหล็กแน่ โทรศัพท์กูพังแน่ นี่กูจัดเน้นๆเลยตรงเนี้ย เน้นๆตรงนี้บอกเลยว่าเน้นๆ ขออย่าคำว่าเน้นๆ เน้นๆดูไอ้เจ๊แค่ไม่เน้นไม่เน้นมึงดู ไอ้ชิบหาย โทรศัพท์กูพังแน่ กูดูไม้นะวะ สาม สองหนึ่งบุ้มชิบหายกูไปแล้ว นี่เจ๊แค่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทรศัพท์กูโทรศัพท์กูไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยโทรศัพท์กูเปลี่ยนภาพไม่ทันโอ้ย เอ้ากูติดสถานเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย เพิ่มตัวเหี้ยอะไรมาข้างบ้านกูเนี่ยเฮ้ย โอ้ได้มึงโกงกูใช่ไหมโอ้โก